การฝึกสมาธิเนี่ยมันมีมานานแล้วนะโยม ตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาล แต่พอมาถึงยุคของพระพุทธเจ้า สมาธิของพระพุทธเจ้าเนี่ยแปลกกว่าเขาเพื่อน แตกต่างจากสมาธิแบบอื่นๆ สมาธิแปลว่าตั้งมั่น เพราะฉะนั้นทุกคนจะพยายามรวมจิตให้มันอยู่กับจุดเดียว ภาษาอังกฤษเขาเรียกโฟกัส ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่กับจุดจุดเดียว เช่น ให้จิตตั้งมั่นอยู่ที่ลมหายใจ เพ่งไปที่จมูก เพ่งติดตามลม แต่สมาธิของพระพุทธเจ้าไม่ใช่โยม ไม่ใช่สมาธิแบบนั้น สมาธิของพระเจ้าคือการปล่อยจิตให้กว้างๆ สบายๆ ตรงเนี้ยหลักฐานชัดเจนที่สุดในอานาปานสติสูตร คำว่าปริมุขขังสติง สติงแปลว่าสติ สติแปลว่ารู้ ปริมุขแปลว่ารอบๆ เพราะฉะนั้นแปลว่ารู้แบบรอบๆ ไม่ใช่การโฟกัสอยู่กับจุดจุดเดียว สมาธิที่จมดิ่งอยู่กับความสงบ แต่ขาดปัญญา ปัญญาในทางธรรมแปลว่ารู้รอบ ไม่ใช่ปัญญาคิดนะ ปัญญาที่รู้รอบด้าน เพราะฉะนั้นสมาธิของพระพุทธเจ้าต้องรู้รอบโยม นั่งแล้วหูยังได้ยินเหมือนเดิม ความรู้สึกทุกอย่างเหมือนเดิม รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ใจสงบและตั้งมั่นได้ นี่แหละสมาธิของพระพุทธเจ้าถึงแตกต่างจากสมาธิอื่นๆ ทั้งปวง ที่ท่านเรียกว่าทวนกระแส มันทวนกระแสความคิดความเชื่อของคนทั่วๆไป ทีนี้บางคนอาจจะมีคำถามว่า ถ้าเราปล่อยใจไปรอบๆกว้างๆแบบนี้ จิตมันจะตั้งมั่นได้อย่างไร คำถามนี้น่าสนใจโยม โยมเคยได้ยินคำว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะไหม ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละก็คือการที่เรารู้จักปล่อยรู้จักวาง แล้วจิตเนี่ยเวลามันเป็นอิสระนะโยม มันตั้งมั่นได้เอง ตรงนี้แหละมันเป็นสิ่งที่มันผิดจากสามัญสำนึกของเรา ว่าเอ๊ะ จิตเวลามันเป็นอิสระ มันจะไม่ล่องลอยขาดสติไปเหรอ มันตรงกันข้ามโยม นี่แหละมันทวนกระแสตรงนี้ ถ้าเราปล่อยจิตให้รู้รอบๆเป็นอิสระ ไม่ยึดอะไรทั้งสิ้น แต่มีสติรู้อยู่ จิตมันจะมีความตั้งมั่นด้วยตัวจิตเองโยม จิตมันจะหยุดฟุ้งซ่านโยม พอจิตเป็นอิสระมันจะหยุดฟุ้งซ่าน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ความฟุ้งซ่านมันหมด จิตมันก็จะตั้งมั่นด้วยตัวจิตเอง ความฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นหัวหน้าของนิวรณ์ทั้งห้า ถ้าความฟุ้งซ่านหมดเมื่อไหร่ สมาธิก็เกิดโยม หมดความฟุ้งซ่านจิตตั้งมั่นเอง อันนี้โยมลองพิสูจน์กับตัวเองได้เลย พระอาจารย์ทำคลิปนำสมาธิมามากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้ว ทุกคลิปเนี่ยฝึกจิตให้รู้รอบๆรู้กว้างๆ ปล่อยวาง แล้วโดยส่วนมากผู้คนที่ฝึกตามพระอาจารย์ก็เป็นสมาธิตั้งมั่นได้ โดยไม่เพ่ง โดยไม่ยึด นั่นแหละ สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะ และปริมุขขังสติง โยมจำสองประโยชน์นี้ให้ดี นี่คือหัวใจของการทำสมาธิ ที่เป็นสัมมาสมาธิของพระพุทธเจ้า